สำหรับกรรมการผู้ชี้ขาดบนเวที ได้แก่อาจารย์ประวัติแซ่หลีนะครับจากนาราธิวาส วันนี้ ขอเสียงปรบมือด้วยนะครับให้กับผู้ใหญ่หมู่8นะครับ โอ้โหเสียงดังจริงๆลั่นเวทีเลยนะครับ ขอขอบพระคุณด้วยนะครับสำหรับเสียงปรบมือนะครับโอ้
ผู้ใหญ่ถ่ายรูปด้วยผู้ใหญ่ถ่ายรูปด้วยถ่ายรูปด้วยกลัวมากลัวมา
เริ่มต้นๆนะครับเรามาชมนักมวยน้ำหนักเบาๆก่อนนะครับเพื่อเป็นออเดิร์ฟนะครับเพื่อเป็นการเรียกน้ำย่อยนะครับ เดี๋ยวอีก 4-5 คู่นะครับเราจะมีนักมวย น้ำหนักเยอะๆนะครับ นักมวยมุมแดงนะครับอาวุธที่ถนัดนะครับอาวุธครบและนักมวยที่ชกแล้วนะครับโปรดเอานวมมากระจับมาคืนที่ข้างเวทีด้วยนะครับ ถ้าใครชอบใครกดที่ดุลพินิจของท่านนะครับ ลุงเพชรยับซ้ายไปหนึ่งที เดือดโดงจ้องจ้อง เล็บสิงติดแข้งซ้ายไปหนึ่งที เล็บสิงเจาะยาง ลุงเพชรบอกว่าไม่เป็นไร ลุงเพชรเตะขวาด้วยไป เล็บสิง เดินเข้าไปเตะขวา ไม่ธรรมดาดอกนี้ ลุงเพชรว่าไง เล็บสิงเดินเข้าไป ลุงเพชรเตะขวาเล็บสิงต่อยซ้ายเตะขวาเตะขวาไปหนึ่งทีโอ้โห ตัวลงไปเต็มเต็ม ลุงเพชรทิพซ้ายเตะขวาเต็มชายโครง เล็บสิงเตะขวา ทั้งคู่มัวแต่ดูชั้นเชิงกัน ยังไม่กล้าออกอาวุธกัน ลูกเพชรถีบซ้ายเตะขวาเตะขวาเต็มชายคงจับคอมาเล็บสิงตีเข่าซ้ายตีเข่าขวา ว่าไงหักลบโอ้โห ลูกเพชรล้มลงไปกองอยู่ข้างล่าง ลูกเพชรบอกว่าไม่เป็นไร เล็บสิงเตะขวาเต็มหน้าขา ว่าไงลูกเพชรหมด ที่กองอำนวยการนะครับ ยกนี้เป็นยกที่สองนะครับลูกเพชรว่าไงลูกเพชรจับคอมากระชับตีเข่าซ้ายตีเข่าขวาเล็บสิงหัก ลูกเพชรล้มไปกองอยู่ข้างล่าง ทำอะไรกันไม่ถนัดพี่เลี้ยง จับ ชกกันใหม่ลูกเพชรเดินเข้าไปเตะขวา เล็บสิงเตะขวาตอบโต้ไปหนึ่งที เล็บสิงต่อยซ้ายต่อยขวา ลูกเพชรเจ็บตัวเจ้าโจ้เดินเข้ามาเตะขวาเลือดไป เล็บสิงต่อยซ้ายต่อยขวาต่อยซ้ายโอ้โหเป็นชุดเลยชุดนี้สวยงาม ลูกเพชรเดินเข้ามา ลูกเพชรเดินมาเตะขวาจัวลงไป เล็บสิงต่อยซ้ายต่อยขวากระโดดที่ขวา เตะขวาต่อยซ้าย ลูกเพชรเตะขวา เล็บสิงเดินเข้าไป เล็บสิงเตะขวาเข้าชายโครงไปหนึ่งทีที่ขวา ลูกเพชรหมดสามพี่เลี้ยงลง เล็บสิงจับคอมาตีเข้าขวาตีเข้าขวา ลูกเพชรล้มไปกองอยู่ข้างล่าง การ เล็บสิงกระโดด ลูกเพชรต่อยเข่าซ้ายเตะซ้ายเตะขวา เล็บสิง ขยับเข้ามาขยับไปที่ขวา ลุงเพชรเล็บสิงต่อยซ้ายต่อยขวาเตะขวาเข้าใจคง ลุงเพชรเดินเข้ามา เดินเข้ามาจดจดจ้องจ้อง เล็บสิงดูจังหวะเตะขวาลุงเพชรเตะซ้ายกระโดดตีเข้าซ้ายตีขวาโอ้โห เล็บสิงกระโดดตีเข้าขวา ลุงเพชรหักล้มลงไปกองอยู่ข้างล่าง เล็บสิงว่าไง เล็บสิงต่อยซ้ายต่อยขวาลุงเพชรจับคอมาจับคอมาตี ตีเข้าขวา อะไรกันนะตอนนี้กรรมการแยกออกมากลางเวทีจับมือชกกันใหม่ เล็บสิงต่อยซ้ายลุงเพชรศอกขวา ลุงเพชรต่อยซ้ายต่อยขวาเล็บสิงเตะซ้ายเข้าลำตัวเตะขวาเข้าลำตัว กระโดดตีเข้าขวา กรรมการแยกออกมากลางเวทีจับมือชก ว่าไงเล็บสิงเดินเข้าไปเตะขวา ลูกเพชรจ่อยังไปพลิกมาเหมือนกล้วยปิ้งนะครับสำหรับน้องเอลุงเพชรเดินเข้าไปจับคอมาตีเข้าขวา ล็อกคอมา ลุงเพชรตีเข้าขวาตีเข้าขวา เล็บสิงตีเข้าซ้ายตีเข้าขวาลุงเพชรว่าไงลุงเพชรจับคอมาตีเข้าขวา ลุงเพชรกระชากคอมาตีขวาเตะขวาเข้าลำตัว ไม่โอ้โหเล็บสิงกระโดดเข้าไปตีเข้าขวา ลุงเพชรก็ตอบโต้ด้วยเข้าขวาเล็บสิงล้มไปกองอยู่ข้างล่าง กรรมการแยกจับมือชกกันใหม่ เล็บสิงเตะขวาเวิร์ดไป ลุงเพชรเดินเข้าไป ลุงเพชรเตะขวา เล็บสิงเตะขวาต่อยขวา ลุงเพชรจับคอมาเล็บสิงต่อยเข่าซ้ายโอ้โหจับคอมาจับคอมาตีเข้าขวา เล็บสิงเดินเข้าไปเตะขวาจับคอมา ตีเข้าขวา โอ้โห เล็บสิงศอกขวาเวิร์ดไป ลุงเพชรว่าไงลุงเพชรเตะขวาเวิร์ดเล็บสิงเดินเข้าไปจับคอมาจับคอมา ลุงเพชรตีเข้าขวาเข้ากลางหลัง นักมวยทำอะไรไม่ถนัดพี่เลี้ยงแยกออกมา เล็บสิงว่าไงเล็บสิงเดินเข้าไปจับเอวมา ลุงเพชรขวาศอกขวาไปหนึ่งเตะขวาเข้าชายโครงเล็บสิงว่าไงเล็บสิงเลยเข้าไปโอ้โห เล็บสิงเตะขวาเวิร์ดไปลุงเพชรเตะขวา ลุงเพชรจับคอมาตีเข้าขวาจับคอเล็บสิงว่าไง เตรียมตัวให้พร้อมด้วยนะครับ ลุงเพชรว่าไงลุงเพชร เล็บสิง ลุงเพชรกระโดดตีเข้าขวาเล็บสิงเตะ ขวาสวนเตะต่อยซ้ายต่อยขวาโอ้โหกันชุลมุนข้างเวทีนะครับ เล็บสิงห์จะคอมาขยับตีเข้าขวา ลงไปตามเชือกเลยนะครับ ตอนนี้ยังดูไม่ออกบอกไม่ถูกนะครับว่าใครจะเป็นผู้ชนะ ต่างคนต่างผลัดกันลุกผลัดกันรับนะครับ เล็บสิงห์เล็บสิงห์ลูกเพชรเตะขวาเข้าใจของเล็บสิงห์จับคอมาลูกเพชรตีเข้าขวาเล็บสิงห์ตอบโต้ได้เข้าขวาต่อยซ้ายต่อยขวาจับคอมาเล็บสิงห์ว่าไงเล็บสิงห์ตีแล้วชายโครงไปหนึ่งที ลูกเพชรเดินเข้าไป ลูกเพชรเดินเข้าไป เล็บสิงห์ไม่มั่นใจในตัวเองนะครับมองพี่เลี้ยง มองพี่เลี้ยงไปสองที เตะขวาเข้าใจคงลูกเพชรเดินเข้าไปกระโดดตีเข้าขวา เล็บสิงห์จับคอมาลูกเพชรว่าไงลูกเพชรเล็บสิงห์ล้มไปข้างล่าง กรรมการแยก ระวังปัตตานีกตาบานะครับ โอ้ปัตตานีนะครับ ชิงเข้าป้ายไปอีกแล้วนะครับ ไม่เป็นไรนะครับเกมกีฬานะครับรู้แพ้รู้ชนะรู้อภัยนะครับ ตอนชกกันเราชกเต็มที่นะครับ